สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เกม Marvel Contest of Champions ครับ วันนี้ก็ ผมจะมาพาผ่านอีเวนต์ ของ Ant-Man กับ Cassie Lang นะครับ ก็วันนี้ก็จะบท สามจุดหนึ่ง นะครับ คือผมผมทำคลิปไปแล้วแต่แบบ แต่ยังไม่ได้ตัดนะครับ อันนี้เพิ่งมาตัด ผมก็จะลง บท สาม ก่อนเลยละกัน เพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ ก็สำหรับ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็ควรเอา Cosmic ลงไปนะครับ เพราะ จะได้ buff พิโรธเพิ่มนะครับ มา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีโอกาส ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ debuff เจาะเกราะนะครับ ก็คือเราเอาเราต้องเอาสาย Cosmic ที่ ทำให้ศัตรูเกราะแตก ถ้าเกราะแตกเยอะก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับ buff พิโรธ มากขึ้นนะครับ แล้ว buff พิโรธก็จะมากสุดถึง สิบ อัน แล้วสำหรับ Cassie Lang บอสนะครับ คือมันจะทำให้เรา โดน power sting สิบห้า วินาทีนะครับ node ของมัน คือ สิบห้า ทุก สิบห้า วินาทีเราจะโดน debuff power sting นะครับ ผมก็เลยคิดว่าจะเอา เอ่อ ชางชีมาลบ debuff นี้นะครับ แต่แต่สุดท้ายผมผมใช้ Corvus Glaive burst damage มัน จนตายได้นะ แต่พอดีแม่ผมโทรมาก่อน <laughs> เลย เลยรีเล่นใหม่สำหรับตอนที่สู้บอสนะ สำหรับคลิปนี้ สุดท้ายก็ ตีไม่ตายแล้วก็ให้ชางชีมาเก็บนะครับ ก็โอเคครับ ก็ เริ่มกันเลยครับกับผม ผมก็จะเลือกตัว Corvus Glaive นะครับ เพราะว่ามัน ทำ debuff เจาะเกราะได้ แล้วก็ Cosmic Ghost Rider แล้วก็ เนานะครับ Cosmic กับ Ghost Cosmic กับเนานี่คือเป็นตัวทำ Cosmic Ghost Rider กับเนานี่คือเป็นตัวทำเกราะแตก เยอะมากนะ ทำเกราะแตก debuff เกราะแตกได้หลายอันเลย ต่อไปผมก็ เอาตัวอะไรเดีย จำไม่ได้ละ ผมเอาตัวอะไรลงไปวะ จริง จริง node ที่เออเส้นที่ผมจะเดินผมควรเอาตัวที่กัน กัน debuff เออพิษด้วยนะ เพราะว่า ควรเอาตัวเอาตัวหนึ่งมากัน debuff พิษอย่างเช่นเออเมดูซ่าเพราะว่าที่ผมเส้นที่ผมเดินเจอจะเจอตัวที่มันทำให้เกิด debuff พิษนะครับ สำหรับตัวนี้ผมก็ใช้ Corwood Glaive นะครับ เพื่อ เพื่อจะจะให้ได้ stack จะทำให้ได้ buff โหดเหี้ยมนะครับ ทำให้ตีติดคี damage แรงขึ้น เมื่อฆ่าศัตรูสาย tech นะครับ สำหรับ Corwood Glaive คือมันจะทำ ทำ debuff ตามจำนวนเกราะที่ศัตรูมีด้วยนะ ทำ debuff เจาะเกราะตามจำนวนที่ศัตรูมี แล้วก็บวกอีกหนึ่งด้วย อันนี้คือที่ผม dash ถอยหลังเพื่อให้ เพื่อให้ node node นี้มันจะ ประมาณกี่วินาทีอะสามวินาทีมั้ง แล้วจะทำให้ศัตรูได้ buff เกราะหนึ่งอัน ทุกสามวินาที ถ้าศัตรูไม่โดนโจมตีนะ ศัตรูจะได้ buff เกราะหนึ่งอัน ผมเลยทำให้ศัตรูได้ buff เกราะสักห้าอันก่อนแล้วค่อย ปัดป้องใส่ศัตรูนะครับ แล้วทำให้ศัตรูติด debuff เจาะเกราะหกอัน พอได้หกอันทำให้ผมมีเปอร์เซ็นต์ในการได้รับ buff พิโรธมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะทำให้ผมตีแรงขึ้น สำหรับตัวนี้ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะ ตัว ตัว Nebula ถ้าเกิดว่าวางตั้งรับ ต่อไปก็จะเจอตัวฮิฮิคาริสนะครับ ผมก็จะใช้เนาในการสู้นะ อ่านว่านูหรือเนา นูปะนู N U L L สำหรับนูวิธีเล่นก็ ก็ตีปานกลางใส่ศัตรูด้วยกับ กับใช้ท่าตีแรงนะ แล้วพอ แล้วก็ใช้ท่าหนึ่งไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าศัตรูเลือดไม่เยอะมาก ผมผมเลือกที่จะใช้ท่าหนึ่งเพราะว่าผมรู้สึกว่าท่าหนึ่ง มันจะฆ่าศัตรูได้เร็วดีอ่ะ อืม พอใช้ท่าหนึ่งแล้วมันจะมีตัวนับเวลาใช่ไหม พอตัวนับเวลามัน มันหมดใช่ไหม มันก็จะทำให้ศัตรูติด debuff เจาะเกราะนะครับ ตามจำนวนไอ้ living ที่ที่เราทำ debuff ใส่ศัตรูนะ ทีนี้ผมก็คิดว่าผมจะฆ่ามันได้ก็คือ ปิดเกมเลย ก็คือตีจนมันได้ท่าสาม แล้วมันก็ตายก่อน เนี่ยที่ผมบอกคือเส้นเส้นนี้ผมควรเอาตัวที่กัน debuff ติดพิษมานะครับ ผมก็เลยจะใช้ โมแมนนะครับ ในการตีเพราะโมแมนมันสามารถลบ debuff ได้ประมาณยี่สิบอันอะ พอหลังจากนั้นยี่สิบอันมันก็ต้องรอ ผมก็จะใช้โมแมนตีไปเรื่อยๆนะ ผมก็หาวิธีที่ดีที่สุด <laughs> เลือกตัวที่มันดีที่สุดที่พอจะ สู้ตัวนี้ได้นะ ถ้าตัวอื่นก็น่าจะตายก่อน เนี่ยคือมันลบ debuff มาเป็นสิบสองอันแล้วนะ คือ <laughs> สุดยอดมากนะครับตัวนี้ แต่เหมือนตัวนี้ผมเล่นพลาดไป ผมโดนท่าสองแล้วก็ ตาย แล้วก็ให้ตัวอื่นมาเก็บแทน พอโมโมแมนมันได้ มันได้ buff ที่เป็นรูปสีเขียวครับ ครบยี่สิบ ต่อไปมันจะ ตีติด critical ทุกฮิตนะ แล้วก็ แล้วก็จะหายไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่า ไอ้ตรงสีส้มๆมันมันหมด stack มันหมดแล้ว มันก็จะตีไม่ตีติด critical แล้วนะครับ แต่แต่เมื่อสีส้มๆมันขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันจะทำให้ผมลบลบ debuff ไม่ได้นะ ผมเลยจะรอให้สีส้มๆใกล้หมดแล้วผมตีมัน แต่สุดท้ายสีส้มๆมันมันหมดช้าไปผมคำนวณผิดนะครับ อันนี้ อันนี้อันนี้ผมก็โดน คือถ้าผมคำนวณถูกอ่ะ ผมไม่น่าตายนะ ถ้าสู้กับตัวนี้ แต่สุดท้ายคือควรจะเอาตัวที่กัน debuff มาจะเล่นง่ายกว่า อันนี้ผมก็ใช้ชางชีมาปิดเลยนะ ชางชีมันมี กดตีสามครั้ง ปานกลางเบาปานกลางมันจะทำให้ ชางชีลบ debuff ได้นะ นี่ครับ ลบ debuff ได้ สูงสุดสี่อันนะครับ ชางชีมันตัวแบบอเนกประสงค์มากเลยอะ จริงๆลบ debuff แล้วก็ ลบ buff ไร้เทียมทาน อันนี้ผมควรจะเอา Corvus Glaive มาตี DeadPool นะ เพื่อจะให้ได้ stack โหดเหี้ยมเพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่ ชาร์จสถิตเพิ่มมาอีกหนึ่ง แต่ผมผมลืมไป ผมมาใช้ตัว Cosmic Ghost Rider แทน ตอนนี้ผมเล่นนะ ผมลืมไป โค้ด Cosmic Ghost Rider ก็ ทำให้เกิด debuff เจาะเกราะเยอะมาก เนี่ย หกอันละ เนี่ยกลายเป็นสิบเอ็ดละ วิธีการเล่น Cosmic Ghost Rider ตีปานกลางเบาเบาเบาปานกลาง จะทำให้ ได้ buff ไม่นี่นะครับ ไม่พลาดเป้านะครับ คือตีตัวที่หลบ ตัวที่ เฮ้ยตัวที่หายตัวดิ อืม ตัวที่หายตัวโดนตลอด มันจะไม่สามารถหลบได้นะ ตัวหายตัว นี้ผมก็ใช้ Corvus Glaive ตี ทอนะครับ เพราะว่าทอมันเป็น Avenger นะ เมื่อ Corvus Glaive ฆ่า Avenger ได้ก็ จะได้ buff เหี้ยมโหดมาเพิ่มอีกหนึ่ง ชาร์จสถิตเพิ่มอีกหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าผมเอาตัว Corvus Glaive ฆ่า DeadPool เมื่อกี้ก็แบบจะตีแรงมากเลย ตอนตีบอส สำหรับทอตัวนี้ก็สู้ไม่ยากนะครับ แค่เวลา เวลา stat สีเทาๆตรงนั้นหมดอ่ะ เราก็ใช้ท่าไม้ตายใส่ทอนะ เพื่อให้ buff สะสมพลังมันหยุด ไม่ไม่ยากมาก ถือว่าไม่ยากเลยอะ ถ้าถ้าเข้าใจ บางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่า มันสามารถลบ buff สะสมพลังได้ โดยการที่เราใช้ท่าไม้ตายใส่ทอนะ ต่อไปก็ผมจะใช้ Corvus Glaive เหมือนเดิมนะ ตี Ulton เพราะ Ulton มันสามารถหลบ หลบหลีกได้ เมื่อ Corvus Glaive สู้กับตัวที่หลบหลีก แล้วมันหลบใส่ Corvus Glaive แล้ว Corvus Glaive ทำให้ศัตรูที่มันหลบหลีก ล้มลง มันจะได้ stack โหดเหี้ยมมานะครับ ชาร์จสถิตเพิ่มมาอีกหนึ่ง เดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้มันหลบหลีกผมตีตอนที่มันหลบหลีกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ตีโจมตีแรงใส่มันนะ นี่ครับ จะเห็นว่า buff ผมที่ผมเพิ่มมาสามละ แล้วชาร์จสติผมเพิ่มมาสามเลย Corvus Glaive ก็เป็นตัวแรกเลยมั้งที่ผมได้ ได้หกดาว ตัวหกดาวตัวแรกที่ผมได้ ผมก็ใช้ถือว่ามานานมากเลยนะ แต่เพิ่งกลับมาใช้อีกก็วันนี้ แต่ถ้า Corvus Glaive มัน synergy กับเอ่อตัว Midnight นะฮะ มันจะเมื่อ Corvus Glaive ได้ได้ buff โหดเหี้ยมจากตัวที่หลบหลีก แล้ว synergy กับ Midnight Corvus Glaive มันจะตีตัวที่หลบหลีกโดนตลอดนะจำไม่ได้มันเรียก buff อะไร buff ตีไม่พลาดเป้าหรือเปล่า จะเป็นรูปตาสีม่วงๆครับ แล้วมันก็จะได้ติดตัวตลอดเลย จนกว่าฮิตการตี critical มันจะหมดไปสำหรับ Corvus Glaive คือถ้าผมเอาตัว Midnight มานะ มา synergy กับ Corvus Glaive ผมก็จะตีตัว Cassie Lang โดนตลอดนะ แต่ผมไม่ได้เอามา เนี่ยแล้วคือ คือผมต้องชาร์จตีแรงเพื่อให้ Cassie Lang ล้มนะ แล้วทำให้เกาะมันหาย แล้วสำหรับสู้กับ Cassie Lang คือเราพยายามให้มันใช้ท่าสองนะ เพราะว่า เพราะว่าถ้า เพราะว่าท่าหนึ่งมันจะทำให้เราเกิดเกิด buff อันนี้นะ แล้วทำให้เราเกิดความเสียหายได้ คือเราต้องตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราต้อง คือทุกฮิตที่เราทำอ่ะ มันจะลบ debuff ที่ Cassie Lang ใช้ท่าหนึ่งมานะ ที่เป็นรูปดาบหักนะครับ ทุกครั้งที่ผมตีมันจะ มันจะลดใช่ไหม debuff มันจะหายไปทีละหนึ่ง แต่พอ buff เวลา debuff มันหมดเวลาลง แต่ทำ damage ผมนะ เนี่ยจะเห็นว่าท่าหนึ่งมันจะทำผมอีกแล้ว นี่ผมก็ไม่สามารถใช้ท่าสองได้ เพราะว่าเจอติด power sting อยู่ ถ้าใช้ก็น่าจะตายเลยอะ เนี่ยก็ตีไปเลยแล้วก็ผมก็รอ รอ buff ตี critical อีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือฝืนตีไป นี่ครับเมื่อพอมันใช้ท่าสองมันจะ ผมจะไม่ติด debuff ที่เป็นรูปดาบหักใช่ไหม อืมทำให้ ยื้อเวลาได้อีกนิดนึง เนี่ยถือว่าทำ damage ได้แรงมากเลยนะ Corvus Glaive เมื่อถ้าเกิดว่าได้ชาร์จสถิตเยอะๆครับ คือแบบจริงๆผมฆ่าตายได้เลยแต่คือพอดีมีคน แม่ผมโทรมาก่อน <laughs> มันเลยหลุด หลุดเลยผมต้องเริ่มตีใหม่เลย ตอนแรกคิดว่า คิดว่าจะไม่เกมจะไม่เด้งออกนะมันนะ ถ้าเกิดเกมไม่เด้งปิดก่อนอ่ะผมก็น่าจะตีมันตายโดยใช้คอวูดเกมแค่ตัวเดียว แต่แผนผมจะใช้ชางชีมาเก็บ แต่ผม ผมสะสมชาร์จสถิตมาเยอะแล้วไง ผมเลยอยากใช้คอวูดเกมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ